โอ้
What a strange, wonderful world. I must make sure it stays that way.
กูจะเล่นฮาร์ดสติว
ไอ้ สปาร์ตัน
ติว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 
I get to move my hands and feet all on my own.
หรือเจ็กโซ่ดีวะนนท์ เจ็กโซ่ดีป่าวะ
อืม
มันได้ดูดเลือดด้วยปะ เออได้ดูดเลือดด้วยแล้ว
<chuckles> ไม่ได้คุ้มขนาดนั้นอะ
อะไรดีวะ มันฮาร์ดสติลนี่แหละช่างแม่ง เบื่อละลิฟเมเกอร์เบื่อละ
ไอ้ Heartsteel มันไม่ได้คุ้มเหี้ยอะไรขนาดนั้นเลยอะ
อะไรวะ
เออไม่คุ้ม มันได้เลือดไง มันเหมาะกับขวดไททานิกให้ด่าแล้วก็บางตัวแค่นั้นเอง
โดน โดน วอวีเข้ามาขนาดนี้แล้วอ่ะ เริ่มเปิดสกิลสองแล้ว
ข้างหลังมันอยู่ตัวเดียว คือกูอยู่ตัวเดียวไอ้เหี้ยนี่ก็อยู่ตัวเดียว
กูงงว่า
แต่กูตายไอ้เหี้ยนี่ไม่ตาย
กูตีมันดิคาเตอร์เยอะมากนะเมื่อกี้
ครับ
เอาดิโอเลน่าฟรีไอ้เหี้ยโอ้โห
อืม ก็นึกจะฆ่ากันได้ไว
มันไม่ฆ่ากันไม่ได้ไงกูเลยต้องเข้ามาแทนเนี่ย
ปัญหามันอยู่ที่ว่าฝั่งมึงโดนแก้ทางด้วยตัวห้ามหมู
เอาเว้ยคุ้มอยู่ ได้ฮาร์ดสตีลละ
Cosmic flame will fill the night.
ขอเล่นแบบทุเรศทุเรศหน่อยละกัน
เวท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 
ให้กูออกเวทเหรอ
อีกฝั่งหนึ่งมันเวทนะ เพราะฉะนั้น สวรรค์ ละ
ให้กูออกอะไร
อ่านเวท
เดี๋ยวก็โอเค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  งั้นกูเอา
อะไร
ฝั่งแม่ง
กูเอาฮาร์ดสตีลออกเลยนะเอาสปิริตเลยนะแล้วก็ออกหลังช็อตชุดที่หลังหรือยังไง
แล้วแต่
อ่ะ กูเปลี่ยนทันอยู่
ฮาร์ดติวไม่ได้ไม่ได้ต้านเวทเหรอ
ไม่ได้มันได้แค่เลือดได้เลือดแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นแค่นั้นเอง
ได้แต่เลือด
อ๋อแค่นั้นก็ได้นี่
มันเป็นของโง่อะ
ไม่ทันละ เปลี่ยนละ
แล้วก็ขึ้นไอ้นี่มาก็ได้นี่ไอ้เกาะฟ้าเกาะฟ้าของต้านเวทอ่ะ
ไม่นี่ขึ้นมาสปิริตแล้วเดี๋ยวออกนาช็อตทุดต่อ
ก็นั่นแหละ อืม เรียบร้อยเหมือนรู้ดี อืม
My friend
อืมก็คุ้มอยู่นี่
ไม่ได้ออกหาติวออกสปิริตเลย
Proud.
ไม่ได้เล่นฮาร์ติวเลยยังไม่ได้ออกของใหญ่
อุ้ย
ไม่ทันไรมานักว่าจะหมดแล้วไอ้เหี้ย
ยืนหลังก็แบบหลังจริงจังอะ ไอ้เหี้ย
มาอีกรอบหน่อย
I certainly endured far worse than this.
มันนาไม่พอใช้ไอ้เหี้ยไม่ใช่อะไร ไอ้เหี้ย กูไม่ได้ขยับเลยอ่ะจังหวะเมื่อกี้ โดนตีตีขัดหมดเลยอ่ะ สวยสวย คนหล่อเมื่อกี้
I did that. Me!
กูถอยหลังนะ
บวกเลยก็ได้
ปลาซูมปลาซูมปลาซูม
ไม่ไม่กูกูไม่มี skill เมื่อกี้
<coughs>
skill กูใช้หมดแล้วเลือดน้อยด้วย
ไหนวะ
อืมเมื่อกี้เลือดน้อยแล้วไม่มี skill ulti กูใช้หมดไปแล้วไง
No one said life was easy.
กูไปเอาเลือดนะเดี๋ยวกูมา
To be sure.
เอาปะ โดนวอลวิกมันไม้หัวไง
Full moon reveals. What happens next, I get to decide.
อืม
โอ้โหยัดแค่รถยังสวยไอ้สัตว์ เออ
กาแฟยังดุเลย ดุเหมือนหมาเลย อืม
ไอ้บาวิก ulti ไปแล้วนะ
<coughs>
อยากช่วยนะแต่แม่งโลจัดเลยวะ
ไม่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
สปิริตก่อนไม่คุ้มหมดเหรอ
ไป
สปิริตวิเศษอ่ะมันได้รีเลือดด้วย
ออกมาแล้วออกชิ้นแรกเลยนี่ไง
ไม่หมายถึงไอ้นนท์อ่ะ
อ๋อ
ไม่คุ้มอ่ะ
ตัวนั้นมันไม่มีนี่นี่มันไม่มีดูดเลือดนี่
มันมีร้องไห้ที่ดูดเลือดอยู่นะ
ร้องไห้ดูดเลือดเหรอ
ดูดด้วยเหรอ เออ
ไม่ดูดหรอกจากรูนมึงอ่ะ ไม่รู้อ่ะแต่มันดูดอ่ะ
รูนอะรูน รูน
อืม
คุยเหอะ
ไม่รู้แหละ
ทุก skill เลยเฮีย กูบอกตั้งแต่ซีมาเล่นด้วยก็ได้วะไอ้สัตว์สภาพเนี้ยไอ้เหี้ยแรงเกิน ไม่รู้ว่า
อืม ออโลออโล ไหวไหวเบิ่มเบิ่มคือลือ
น่าใช่ละมั้ง ไม่เคยไม่ได้ถามมันเลยอะ เธอถามมันเดี๋ยวว่าเออเล่นเล่นโรงเรียนไหนอยู่ อืมก็ตามนั้นแหละ เธอฟรีเล่นเวทเหมือนกันเหรอวะ เย้ย
โววิกายภาพเหรอ
โทษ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 กูไม่น่ารีบเข้าไปใกล้เลยมันชามใส่หน้ากูเลย
โววิกายภาพ จริงด้วย
และเท่า
โทษทีวะไอ้เหี้ย กูทำให้เพื่อนโดนชามไปด้วยเลยสัสดูทรงละ
คอยดูนี่ Look at this
อ๋อคอมิตได้ต่อเลยไอ้สัตว์ เซ็ง กำลังไปนอนนี่ ไว้แตกหมดแล้วน่าทำไปเล่น เออ
อืม อืม
เฮ้ยอะไรของกูเนี่ยไอ้เหี้ย กูตีตีเผื่อตี มินเนี่ยนเฉยเลยไอ้สัตว์
It'll be quite fun cutting them down.
<coughs>
As many needles as it takes to get this right.
นนท์มึงนะนนท์ชิบหายละ เข้าอยู่ให้ละ
มึงยุ่ยเป็นปุยนุ่นเลยไอ้นนท์ทำไมเป็นงั้นนะ
มันลงกูคนเดียวอะ แล้วมันก็ไม่มี skill ลงเพื่อนกูอะ
แล้ว
โอ้โหศิลปินไอ้เหี้ย
ทำไมมึงเพิ่งออกเทียร์ตอนนี้
ทำไมอะ
มันเก็บไม่ทันแล้วปะ
ก็ไม่ได้เสียหายอะไร
มันเก็บไม่ทันแล้วปะ
ไม่ทันคือ
มันขึ้นชิ้นเต็มไม่ได้ไง
ได้
แต่เยอะไปเงี้ยเหรอ
ไอ้เหี้ยโคตรแพงเลยนะขึ้นชิ้นเต็มน่ะ
มันมันซื้อขึ้นได้เลยเหรอชิ้นเต็มอ่ะ
ได้ซื้อได้บวกตังค์พันถึงสองพันเนี่ยเหรอมั้ง ลองดูดินนท์ ของเทียร์
ได้ที่ไหนวะ
ได้ดิ
ได้ด้วยเหรอไม่เคยไม่เคยได้นี่มันล็อกนี่
ก็เหี้ยละ
ได้มันต้องขึ้นชิ้นนั้นก่อน
เหรอวะอันนี้ไม่รู้
<coughs> จ่ายเพื่อจบอะรู้จักปะ
ก็ดีนี่ ถ้ามันไหวอ่ะ
ตอนนั้น แต่ตังค์ใช้เยอะไง
They can keep on trying.
อืม อืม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  you know ฮู้ฮู้
มาหนึ่ง
พวกกลัวสปิริตอย่างเดียวไม่ work ว่ะไอ้เหี้ยแม่ง อยากเข้าอ่ะนนท์ เยอะ นนท์ตายอีกหนึ่ง
แต่คือ ไม่รอด ก็อึดนะแต่ เลือดมันไม่เด้งอ่ะ <coughs>
ก็มันไม่มี skill เลือดเด้งเปล่าวะ
นั่นนั่นนั่นน่ะ ผ้าคลุมอ่ะขึ้นผ้าคลุมมาก่อนดิ สี่ร้อยข้างบนเออ ไม่มึงขึ้นผ้าคลุมแล้วมึงค่อยขึ้นไอ้นี่ก็ได้
อะไร
อะไรวะ สปิริตวิเศษอ่ะ
เอากูจะขึ้นอันเนี้ย
อ่าแต่มึงไม่ต้องขึ้นแล้วไอ้เหี้ยจบเกม